สวัสดีค่ะ พบกับการแนะแนวเตรียมสอบสำหรับนักศึกษากศน วันนี้ครูมีแบบทดสอบมาแบ่งปันนะคะ เพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษากศน สำหรับวันนี้ก็จะเป็นรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงระดับประถมศึกษา ซึ่งนักศึกษากศนที่เรียนในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คงจะได้เรียนรู้และศึกษาเนื้อหากันมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร กอไก่การเกษตร ขอไข่การค้าขาย คอควายการดำเนินชีวิต แล้วก็งองูคือการอุตสาหกรรม สำหรับคำตอบในข้อนี้นะคะ คือข้อคอควายนะคะ การดำเนินชีวิต เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีกรอบแนวคิดที่มุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพึ่งพาตนเองได้นะคะ แล้วก็มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง หลักเศรษฐปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนกลุ่มใด กอไก่ พ่อค้านักธุรกิจ ขอไข่ นักเรียนนักศึกษา คอควาย ข้าราชการนักการเมือง งองู ประชาชนทุกคนสำหรับคำตอบข้อนี้นักศึกษาคิดว่าตอบข้อไหนเอ่ย คำตอบก็คือนะคะ ข้ององู ประชาชนทุกคนนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะ สามารถ นำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ทุกคนนะคะ ข้อที่สามนะคะ เป้าหมายหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงคือข้อใด กอไก่ พึ่งพาตนเองเป็นหลัก ขอไข่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คอควาย มีอาชีพเกษตรกรรมทุกครอบครัว งองู ใช้จ่ายแต่สิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต สำหรับข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือข้อกอไก่นะคะ พึ่งพาตนเองเป็นหลัก รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่ คำว่าเดินทางสายกลางตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงการดำเนินชีวิตแบบใด กอไก่ รู้จักคำว่าพอดี พอประมาณ ขอไข่ ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้สมดุล คอควาย ประหยัดรายจ่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ งองู ดำเนินชีวิตแบบใดก็ได้ ขอเพียงแต่ให้มีความสุข สำหรับข้อนี้นะคะ ข้อนี้ คำตอบที่ถูกก็คือข้อกอไก่นะคะ รู้จักคำว่าพอดีพอประมาณ ทางสายกลางนั้นคือการพอประมาณนะคะ ความมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า การเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเผชิญผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ หมายถึงข้อใด กอไก่ การมีประสบการณ์ ขอไข่ การมีความรู้ความสามารถ คอควาย มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว งองู มีคุณธรรมจริยธรรม สำหรับข้อนี้นะคะ คำตอบที่ถูกคือ คอควายนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว เนื่องจากว่าระบบภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเนี่ยอาจเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ หรือเกิดจากความไม่ประมาทและความมีเหตุผล ก็คือเกิดขึ้นได้ทุกโอกาสนั่นเองนะคะ ข้อหก ข้อใดคือเงื่อนไขที่สำคัญของเศรษฐกิจพอเพียง กอไก่ มีความรู้มีคุณธรรม ขอไข่ มีคุณธรรมจริยธรรม คอควาย มีเหตุผลมีความรอบคอบ งองู มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีและมีเหตุผลนะคะ สำหรับคำตอบที่ถูกในข้อนี้ ก็คือข้ององูนะคะ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีเหตุผล เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งประกอบด้วยสามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วงนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ส่วนสองเงื่อนไขก็คือมีความรู้คู่คุณธรรมนั่นเอง ต่อไปข้อที่เจ็ด คือ ข้อใดคือวิธีการจัดสรรเงินหรือการวางแผนใช้จ่ายที่ดีที่สุด กอไก่ จัดสรรจ่ายให้เท่ากับรายได้ ขอไข่ การบันทึกรายรับรายจ่าย คอควาย ปรึกษาเพื่อนบ้านก่อนซื้อ งองู เปรียบเทียบคำโฆษณาตามหนังสือพิมพ์ สำหรับคำตอบที่ถูกข้อนี้นะคะ ก็คือข้อขอไข่ การบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการจัดสรรการวางแผนใช้จ่ายที่ดีที่สุด ทำให้ทราบฐานะการทางการเงินนะคะ ใช้ประกอบในการวางแผนในการทำงานและการใช้จ่ายเงินของเรานะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดถูกต้องที่สุดในการจดบันทึกรายรับรายจ่าย กอไก่จดทุกครั้ง ขอไข่จดวันเว้นวัน คอควายจดทุกเดือน งองูจดทุกอาทิตย์ สำหรับคำตอบในข้อนี้คือจดทุกครั้งนะคะ จดทุกครั้งเพราะอะไร เพราะว่า เอ่อ การจัดสรรการวางแผนเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะคะ หรือลดปัญหาเงินไม่พอใช้ในแต่ละเดือนเราต้องทำรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน เราจะได้รู้ว่าเราควรจะตัดหรือลดค่าใช้จ่ายส่วนไหนออกนะคะ ข้อสำคัญในการทำรายรับรายจ่ายคือเราต้องทำการจดทุกครั้งว่าเราจ่ายอะไรไปบ้างนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า การที่การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับฐานะความเป็นอยู่หรือความสามารถของตนตรงกับสำนวนในข้อใด กอไก่ มือใครยาวสาวได้สาวเอา ขอไข่นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว คอควาย ฝนทั่งให้เป็นเข็ม งองูน้ำขึ้นให้รีบตัก สำหรับข้อนี้สำนวนใดที่เหมาะสมกับฐานะความเป็นอยู่หรือความสามารถของตนก็คือ ขอไข่นะคะ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวนะคะ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวมีความหมายว่าเราควรทำสิ่งต่างๆตามอัตภาพ ให้พอเหมาะเหมาะสมกับฐานะของตน ไม่ควรทำเกินฐานะหรือไม่ให้เดือดร้อนต่อตัวเราและครอบครัวของเรานะคะ ข้อสิบ ข้อใดสัมพันธ์กับเกษตรทฤษฎีใหม่มากที่สุด กอไก่ การบริหารจัดการเกษตรกรที่ยากจน ขอไข่ การจัดระบบวิถีชีวิตของเกษตรกรใหม่ คอควาย การเกษตรผสมผสานในที่ดินที่มีอยู่จำกัด งองู การบริหารจัดการที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ สำหรับคำตอบในข้อนี้ก็คือ ข้อ ขอควายนะคะ การผสมผสานในที่ดินที่มีอยู่จำกัด สำหรับเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับการจัดการพื้นที่ดินที่มีอยู่ เอ่อ ให้มีการแบ่งปันพื้นที่เป็นส่วนๆในอัตรา สามสิบ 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 แล้วก็ สิบ นะคะ ซึ่งในพื้นที่ สามสิบ แรกนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับน้ำ สามสิบ ที่สอง ก็คือพื้นที่สำหรับปลูกข้าว สามสิบ ส่วนที่สาม ก็คือสำหรับปลูกพืชไร่ แล้วก็ สิบ ส่วนที่เหลือก็คือพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะคะ เป้าหมายหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงคือข้อใด กอไก่ พึ่งพาตนเองเป็นหลัก ขอไข่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คอควาย มีอาชีพเกษตรกรรมทุกครอบครัว งองู ใช้จ่ายแต่สิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต สำหรับข้อนี้คำตอบคือข้อขอไข่นะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นแนวคิดนะคะ แนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงที่อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีกินมีใช้แบ่งปันกันนะ ต่อไปข้อ สิบสอง นะคะ ข้อใดคือแนวทางการแก้ไขให้รอดพ้นและดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงภายใต้การเปลี่ยนแปลงต่างๆ กอไก่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขอไข่ เศรษฐกิจพอเพียง คอควาย หลักการเศรษฐกิจพอเพียง งองู แนวคิดทฤษฎีใหม่ ข้อนี้คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะ เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นกรอบแนวคิดที่มุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ การดำเนินชีวิตแบบผสมผสานนะคะ เป็นทางสายกลางนะคะ ต่อไปข้อสิบสาม ข้อใดเป็นหลักการสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กอไก่ความรอบรู้ ขอไข่ความพอใจ คอควายความสมบูรณ์ งองูความเข้มแข็ง สำหรับคำตอบในข้อนี้คือหลักการก็คือความรอบรู้นะคะ ข้อกอไก่ค่ะ ต่อไปข้อสิบสี่นะคะ ข้อใดไม่ใช่การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ กอไก่การยืมเงินเพื่อทำบุญ ขอไข่การออมและควบคุมรายจ่าย คอควายการแบ่งรายได้ออกเป็นสัดส่วน งองูการนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์ใหม่สร้างรายได้ สำหรับคำถามนะคะ ในข้อนี้เขาถามว่าไม่ใช่นะคะ ข้อใดไม่ใช่การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ก็คือ การออมและการควบคุมรายจ่าย อันนี้นำมาใช้ไหมใช่นะคะ แบ่งรายได้ออกเป็นส่วนๆก็คือใช่นะคะ การนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์สร้างรายได้ อันนี้ก็ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่ไม่ใช่ก็คือ การยืมเงินเพื่อทำบุญนะคะ เราไม่มีเงินเราก็ไม่ต้องยืมนะคะ เราอาจจะทำดีหรือทำในส่วนอื่นรูปแบบอื่นก็ได้ที่ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ต่อไปข้อสิบห้านะคะ ข้อใดไม่ใช่การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการเลือกซื้อสินค้า อันนี้จะเกี่ยวข้องกับการเลือกซื้อสินค้านะคะว่าเราอะไรไม่ใช่การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการเลือกซื้อสินค้านะคะ กอไก่ตามที่จำเป็นจริงๆ ขอไข่ตามความต้องการที่อยากได้ คอควายความสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ งองูตามราคาที่เหมาะสมกับฐานะตนเอง ดูสิคะว่าอันนี้คือข้อไหน ข้อกอไก่ตามความจำเป็นจริงๆใช่ไหม หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเขาสอนไว้สอนค่ะ ให้เราซื้อเฉพาะที่จำเป็นนะคะ แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมได้ นี่ก็คือเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ซื้อตามความเหมาะสมกับฐานะของตนเองนะคะ ข้อที่ไม่ใช่ก็คือขอไข่ ซื้อตามความต้องการที่อยากได้ บางทีเราอาจจะอยากได้สิ่งที่เกินตัวเกินฐานะของเรานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบหกนะคะ ข้อที่สิบหก การศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพ ตรงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงข้อใดนะคะ อันนี้เขาถามว่าการศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องเนี่ย เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพมันตรงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจข้อใดนะคะ การศึกษาค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ตรงกับข้อใดนะคะ เราอ่ะข้อแรกคำตอบกอไก่ความรอบรู้ ขอไข่ความมีเหตุผล คอควายความมีคุณธรรม งองูความพอประมาณ การค้นคว้าก็คืออะไร ความรอบรู้นั่นเอง คำตอบที่ถูกต้องคือความรอบรู้ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในลักษณะของการส่งเสริมความประหยัด อันนี้เขาถามว่าไม่ใช่นะคะ ดูนักศึกษาดูนะคะว่า ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่หลักลักษณะการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะคะ ในเรื่องของการประหยัดกอไก่ กินอยู่อย่างมีสติ ขอไข่ การจัด ทำบัญชีรายรับรายจ่าย คอควาย การซ่อมแซมนะคะ เครื่องใช้ที่ชำรุด งองู การลดภารกิจทำงานเพื่อเพิ่มเวลาออกกำลังกาย เห็นไหมคะ เขาบอกว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ลักษณะของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ กินอยู่อย่างมีสติใช่ไหม ใช่ค่ะ จดบัญชีรายรับรายจ่ายใช่ ซ่อมแซมเครื่องใช้ที่ชำรุดใช่ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือ งองู การลดภารกิจทำงานเพื่อเพิ่มเวลาออกกำลังกาย อันนี้ไม่ใช่ลักษณะ ของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ คำตอบที่ถูกคือข้ององู ต่อไปข้อสิบแปด บุคคลในข้อใดไม่ได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ อ่ะ อันนี้เขาถามเป็นบุคคลว่าไม่ได้นำหลักมาใช้กอไก่ สร้อยปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ขอไข่ สินเลี้ยงไก่ไว้บริเวณริมรั้ว คอควาย สมบำรุงดินด้วยปุ๋ยเคมี อันนี้ปุ๋ยเคมีนะคะ ต้องเป็นบวกนะ แล้วก็งองู แสนปลูกผักสวนครัวนะคะ เขาเขาบอกว่าบุคคลในข้อใดไม่ได้นำหลักมาใช้ อันไหนคะ ปิดน้ำปิดไฟ ประหยัดไหม ประหยัด เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงไก่ริมรั้ว อ่า ถูกต้อง ปลูก ปลูกผักสวนครัวก็เศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือคอควาย นำบำรุงดินด้วยปุ๋ยเคมีนะคะ เขาต้องใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ เกษตรอินทรีย์นะคะ ปุ๋ยหมักปุ๋ย ที่เราทำขึ้นเองนะคะ แบบนี้ถึงจะตรงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อไปข้อที่สิบเก้านะคะ ข้อใดไม่ใช่หลักความพอดีด้านการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ กอไก่ การรู้จักจัดการให้เกิดความยั่งยืน ขอไข่รู้จักแก้ปัญหาเพื่อประโยชน์แก่ตน คอควายรู้จักวางแผนระยะยาว งองูรู้จักใช้อย่างรอบคอบ ข้อนี้เขาถามว่าไม่ใช่หลักความพอดีนะคะ ไม่ใช่หลักความพอดีด้านทรัพยากรธรรมชาตินะคะ การจัดการที่ยั่งยืนใช่ไหม พอดีไหม พอดีนะคะ เอ่อ รู้จักวางแผนระยะยาวไหม ใช่ค่ะ รู้จักใช้จ่ายอย่างรอบคอบนะคะ อันนี้ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือขอไข่ รู้จักแก้ปัญหาเพื่อประโยชน์แก่ตน อันนี้เป็นการทำเพื่อส่วนตนคนเดียวนะคะ ไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวมเนาะ คำตอบก็คือข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อยี่สิบนะคะ ข้อยี่สิบ ข้อใดเป็นการใช้จ่ายเงินที่ไม่เหมาะสม กอไก่ ขอยืมเงินมาจัดงานบวช เพราะเป็นงานบุญ ขอไข่ วางแผนให้มีรายจ่ายน้อยกว่ารายรับทุกเดือน คอควาย ซ่อมแซมพัดลมแทนการซื้อเครื่องใหม่มาใช้ งองู ตัดสินใจซื้อสินค้าโดยไม่คำนึงถึงการโฆษณาชวนเชื่อ สำหรับข้อนี้นักศึกษาตอบอะไรคะ ข้อใดเป็นการใช้จ่ายเงินที่ไม่เหมาะสม อ่ะ เรามาดูที่ข้อขอไข่กันก่อน วางแผนใช้จ่ายรายรับทุกเดือนเหมาะสมไหม เหมาะสมค่ะ ซ่อมแซมพัดลมโดยไม่ต้องซื้อใหม่ก็เหมาะสมนะคะ ตัดสินใจซื้อสินค้าโดยไม่คำนึงถึงโฆษณาชวนเชื่อ ต้องคำนึงถึงคุณภาพของสินค้า อันนี้ก็เหมาะสม เพราะฉะนั้นการขอยืมเงินมาจัดงานบวชไม่เหมาะสมนะคะ ข้อกอไก่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แบบทดสอบที่นำมาแนะแนวเพื่อให้นักศึกษาเตรียมสอบสำหรับนักศึกษากศน.ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในการเรียนและการสอบ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ